ไมค์ พิรัชต์พูดแล้ว หลังเห็นคลิปลูกพูด ทำไมเตะออกจากคอนโด ไมค์ พิรัชต์พูดแล้ว หลังเห็นคลิปลูก ทำไมเตะออกจากคอนโด คนรอบข้างสุดห่วงไมค์มีภาวะซึมเศร้า ได้กอล์ฟช่วยดูแลใกล้ชิด จากกรณีที่ซาร่า คาซิงกินีได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และมีตอนหนึ่งที่น้องแม็กเวลล์ให้ซาร่าอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง ซึ่งเป็นคอมเมนต์ว่า daddy รักแม็กเวลล์มากนะ แต่น้องแม็กเวลล์กลับตอบว่า จริงเหรอโกหกหรือเปล่า ถ้ารักจริงแล้วทำไมเตะออกจากคอนโด จนทำให้กอล์ฟ พิชญะ พี่ชายของไมค์ พิรัชต์ออกมาระบุข้อความว่า ใครใส่อะไรเข้าไปในหัวเด็กคนหนึ่ง ตนสงสารหลานมาก ที่ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้น เป็นแม่ภาษาอะไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 TNN รายงานว่า ผู้จัดการส่วนตัวของไมค์ พิรัชต์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า ไมค์ไม่ได้ดูไลฟ์เพราะ unfollow ซาร่าไปแล้ว แต่มีคนส่งคลิปมาให้ดู เจ้าตัวก็ตอบสั้นๆแค่ ไม่เป็นไร ไมค์โอเค ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง รายงานข่าวระบุว่า ครอบครัวไมค์เป็นห่วงเรื่องภาวะจากโรคซึมเศร้าของไมค์ทำให้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยมีพี่ชายกอล์ฟ พิชญะช่วยดูแล